You are mine จับเบเฮไว้
ต่อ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 
เข้าหลัง
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมnonNeaนะครับ นี่ก็ฮีโร่ Kane นะทุกคนเป็น mod โอเมนนะ อันนี้เป็นอ่าผมมาเล่นช่องสองนะ ฝากช่องนี้ด้วยเอ้ยเบเฮมาเฮ้ยเฮ้ย
สาม
เอามาดิ
ไปไปอย่างนั้นเมื่อกี้อยู่บนอยู่
มาดิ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 
บ้าไปเหรอ
น่าจะ
ฝากช่องนี้นะทุกคนช่องเราผมโดนแบนนะถ้ามันโดนอีกรอบหนึ่งคือมันถาวรอะ ฝากขอฝากช่องนี้หน่อย ใครผ่านมาเห็น
ได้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 
ไม่ไม่ปิดล่างไม่ปิดล่าง
ฝาก
ผมโลอะ
อืม
คือกูไม่อยากออกขวดกูจะไม่ออกกูจะอึบ
ฝากใจได้ไหมอะ
คือเซิร์ฟนี้กดขวดแล้วมันยืนยิ้มอ่ะ
นะฝากใจได้แทนได้ไหม
thank you ครับเจ๊
เฮ้ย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 คุยกับใครวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคุยกับใครไม่รู้อะ
เออเขากลับไปแล้วนะ
คือข้อดีของ
โอเคปะ
ไอ hon ใหม่คือมันกดขวดไม่เป็นไรไงแต่ไอนี่มันกดขวดแล้วมันยืนยิ้มไอเบเฮมาแล้ว
ยิ้มยิ้ม
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ผมเปิดโล่อยู่ กูก็จะไม่ออกขวด เนี่ยกด Kane มาจะได้ไม่ต้องออกขวดไงตัวเองมีรีมานารีเลือดเองเบเฮกลับไปแล้วนะ
เรามาอยู่เรามาอยู่ สโลว์
เฮ้ย ล่างเก่งว่ะ
เฮ้ยอะไรวะล่างๆ ใครว่ามากลางวะกูใกล้หกแล้วเพื่อน กูหกแล้วแต่กูยังไม่มีดึงเพิ่งดึงไปรอก่อน กูโดนใบเพื่อนกูโดนใบหลังเข้าเอาหลังเอาหลัง
เฮ้ยเฮ้ยขบวนเดิน บนเดินบนหลังเดินหลังเดิน
เอ้ยฟอร์มยังอ่ะ
ฟอร์มอะไรวะมันตายมันมั่วซั่วอะไรฝั่ง
ต้องขยันเดินอะทีมนู้นอะ แบบไม่อยู่กับที่อะ มันตัดรวมบนอะ
เอาได้ได้ได้
กำลังไปกำลังไป
เดินมาเดินมาเดินมา
โอ้โหแล้วได้เฮด
มีวอร์ดอีก
ผมไปอยู่ไม่ได้นะเจ๊มันวิ่งหนีอะวิ่งออกระยะก่อน
เราจะยืนสู้เลยล่ะ
เอออยู่ทันอยู่ทันช่วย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 ตีเลยตีเลย สวยน้อง โดนบ้ายว่ะโดนบ้ายว่ะตีเกวัดได้ปะ
ฟอร์มเยอะพวกนี้
เอาวัดต้นหนึ่งนะอ้าวไหนวะ
ไอ้มันดู damage ตรงไหนกูลืมแล้วอันนี้ไปเลย
วัด วัดไม่มี เออในนี้เราดีนายตัวเองได้นี่หว่าแต่ในรีบอร์เราทำไม่ได้
ทำไมอ่ะมาดีบอลทำไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้ ดีนายเท่าเท่ากับคนที่ทำ damage กับเราล่าสุดเป็นคนฆ่า
อ๋อแล้วเราก็เสีย
ใช่
อ่าไอ้บาดเจ็บไอ้บาดเจ็บ
เออให้คีบฆ่าก็ไม่ได้เหมือนกันโคตรแย่
ไม่เหียแม่ง เรียนคิดว่า
อืมข้างล่างกูทำได้แค่
ฟังฟัง
โอ้ยโดนใบ
ดมดมเวลนะ
เออโดนไปก่อน โอ้สัตว์เลือดด้วย เดินไปตันเลยมันเดินไปตันเลยน่ะ
สวยสวยเอาให้ยับเอาให้ยับเลนอื่นเอาให้ยับให้เขาไม่หยุดด้วยวะ <laughs> เขาหลุด เอฟโรมเหรอ
ไม่รู้มันก็เห็นวิ่งมั่วอยู่
แบ็กมินไปเดินเลยก็ได้ข้างล่างมันจมอ่ะ อย่ามาเลย มันสวิปเบดอะ
แล้วผมมีสะท้อนอะสวิปเบนอะเจอสะท้อนกู
ระวัง
โอเคโอเค เนี่ยเดี๋ยวได้ไปล่างแล้วแหละ
เขากลับบ้านก่อนนะ
ล่างหน่อยนี่มามียูอะ
เออ กูมีอะไรจะบอกคือ
แต่ไม่มีสะท้อนนะ
กูกูกูหาอีกาปักอยู่ไอ้เหี้ยกูหาอีกาปักไม่เจอ
มียูก็ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
ในวันนี้ เมื่อ
กู
ปีที่แล้ว
กูกำลังจะปักอีกา
นี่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 
เออโดนโดนโดน
เออมันมาหมดเลยเครีบรีบมาช่วยยัด
มาอยู่เนี่ยกูวิ่งอยู่ เออ
โอ้โหเบเฮ โอ้ยบาดเห็นเลือด
โอ้โดนบ้าน
ไม่รอดว่ะ
สวยสวยสวย
ดึงหน้าไว้ให้ทีหนึ่ง อ่ะ
A gruesome twosome.
ได้ได้ได้สวิปตายเลยจักเกอร์นอต สวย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 
シリアルシンガー。
สวยสวยสวย แม่งกูหาอีกาปักแม่งหาไม่เจอกูลืม
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> กูลืมกูลืมกูชิน
ก็เรานั้น มันคนละชั้น
มันคนละชั้น จะทำเช่นไรโอ้โหเพลงอย่างเก่า
ไอสวิปเป็นยังไม่ไอสวิปสแลชใช่ปะ
อย่างเมื่อกี้มันแค่ปั่นอย่างเดียว บีเฮวะ
จะได้เก็บหนึ่งไว้หนี
ไม่ใช่มา
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วผมไม่กลัวเวลมันน้อย
ระวัง
อยู่ก็ตายนะ เนี่ยอยู่ก็ตาย
เอาดิ บีเฮมันรอขัดให้อ่ะเจ๊ skill เลย สวยสวยสวย ตามไปแล้วบีเฮตันแล้ว อ้าวผมโดนใบอะเนี่ยอ๋อโดนโดน เออมันมีบึ้มมันมีบึ้มมันมีบึ้มเว้ยเจ๊มันมีบึ้มเว้ย
Play the darkness
รู้นะเจ๊ตับอะไรก็ได้ผมไม่เล่นขวดอะ
อะไรก็ได้น้องอย่าคนต้น
เอ้ยหรือ
โดน
เกมพอ
ผมเอาเลยวะ
โดน
โอเค
โดนกูไง
กำลังไปนะแต่ผมไม่มีอยู่ แล้วมันเห็นเลือดใครนะมันบินว่อนเลยนะ
เลือดกู
อ๋อ
น้ำสามนำ
วาดเนี่ย เจ๊ล่างบอลมาตีล่างบอลมาตี
กำลังเดินไปแก้อยู่ บอกแล้วว่าเรามันคนละชั้น
จริงครับเฮีย เดี๋ยวรีบอลก็ เดี๋ยวก็สลับสลับไปเล่นนะทุกคนแต่รีบอลมันก็มันก็ดีแล้วแหละแต่ว่ามัน
สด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 
แค่มันหน่วงหน่วงแค่นั้นเลย ถ้ามันไม่หน่วงมันจะดีมาก ไม่ดึงขาแปนโดน
อันตีไม่มีนะ
โอเคกู cancel เลย
ทำไมไม่วางไปช่วยบนอ่ะพี่โรสไม่ดูแบบเลย
ผมกดว้าวแล้วจะแปน
ดูดูอยู่เมื่อกี้แบบ
ลาโล่ไปก่อน
คือคือแบบมองเห็นแล้วแบบ ฮิตสุดท้ายอ่ะเมื่อกี้
ไปทำล่างเหรอเดี๋ยวผมสะท้อนแล้ว เฮ้ยเบเฮเดินนะเบเฮเดินนี่เบเฮเดินนี่เดินนี่แบบไม่รู้แม่ก็เดินหลังอะ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เฮ้ยไม่ถึงเห็นเนอะมันเห็นเนอะแกแก้หวานแล้วแก้แล้วนี่หว่า
หนวดเหรอ
ไม่นะเมื่อกี้เจ๊แก้แล้วมันอาจจะแบบเซนเซนเซน
ไม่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  มันเซน
สวิปปะล่ะเอาสวิปปะล่ะ
ตอนนี้กูเปิดโล่หรือเปิดดาบมัน
ดับ
โอเคโอเค ไประวังนะบัตรหาย
ระวังโบซ้อน นั่นไงสามตัว
เอ้าแต่พี่บอกไปเฮอยู่ล่างไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้มันอยู่นี่ไม่รู้มันว้าไปอะน้อง เนี่ยนี่แค่วาด
Your building is taking damage.
ก็เมื่อกี้มันวิ่งอยู่ตรงหน้ากับกับพี่กับแปรไอ้กับเจ๊อะ มันหวานแล้วมันหวานแล้วมันหวานแล้วหวานแล้ว
Your building is taking damage.
ก็ถ้าเพื่อนไม่ซื้อวาดอ่ะจะไปก็จะมีหวาดขบวน เพื่อนมันซื้อไปปะใครซื้ออีกแล้วว่าวาด
ไวเตี้ยจิกเปล่า
ขายมาดิ
เฮ้ยล่างกำลังไป กระวิบน่ะ
โอ้
ได้ damage ด้วยกู
รีเวิร์ดไมโก
โอ้ใครมันเอาวาดไปวะ
Your building is taking damage.
วาไม่มีนะ วามาล่างไปแล้ว
ไม่ใช่วาดไปก็ไม่รู้
แล้วใครเอาวาดไปอ่ะ
จะเป็นอะไร
มันมินบอก
The Legion takes down a Hellborn tower.
วาดไปอม นั่นไงแปนอยู่คนเดียวกับแปนต้องดูแลตัวเองแปนก็ต้องซื้อไปดูแลตัวเอง
ไม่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 มันยาก
เฮ้ยผมไม่มีอยู่นะเว้ย
ตอนนี้พี่ตี้อยู่ไหน ตอนป่าพี่เหรอ
มันดาวกูละ คนโดนสาดเลือด ไม่รอดว่ะโดนสาดเลือด
เออ
แต่ถ้าเมื่อกี้เคตันโดนจักจักตายนะเว้ย
เออ ก็ไม่โดนไง เมื่อกี้มันกด
แต่ทำไมมันถึงไม่โดน
เพจพอดี
โดนกู
The Hellborn takes down a Legion Tower.
อันตีติ
กำลังเฮดไป
ไม่มีเหรอ
แต่ไม่มีอยู่นะ ไม่ไปเห็นมันวิ่งทางนี้วะ
Double tap. Serial killer hat trick.
ไปเฮตายไปเฮตายผมไล่ไปเฮ
อืม เล่นต่อดิ
ถ้ามีอันเตียได้มั้ยสวย
สิบวิผมไปได้นะสิบห้าวิผมหาบิงอยู่จะได้แล้ว
ทำไมไม่เก็บไว้วะ
ทำไมกูดาวมันเหลือห้าวิเฮ้ย ใช้นานแล้ว
The Hellborn takes down a Legion Tower.
เดินไปแม่งเลยจะโดนใบไปนะ เคนำไปก่อนดิ You are my เสียงมันโรคจิตอย่างไรอะเจ๊ระวังนะล่ะมีว้าแต่ไม่มีอยู่ แต่มีใจก็พอ
ไม่มีวับ
โอเคเคลียร์
วับคูดาว
องบีเฮนะบีเฮไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ล่าง
เผื่ออ้อมหลังป้อมจะแตกด้วยนะ เฮ้ยสวยเว้ยไอเตี้ยไอเตี้ยวิ่งบัฟให้น่ะแจ๋ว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 
อินวิทอินวิท อินวิทอินวิท
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวบัฟล่างเลย
Invisibility.
ไม่มีกดป้อมปะ
The Legion takes down a Hellborn Tower.
ใครกดไปวะ ยูยี่สิบวิอะรอไหม วาด
ได้รอได้
สิบห้าวินะเจ๊โดนแล้วเลย สวิตมันออกบิง
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กัน
บิงเยอะจังอ่ะ
ไปอยู่เลยก็ได้
ห้าวิห้าวิอะ เล่นไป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 
อยู่อยู่สวิตช์ไปเลยอยู่สวิตช์ไปเลย
ไม่มีผมบอกไม่มีเจ๊
เจอฮาวีไม่ใช่เหรอ
เออเนี่ยเพิ่งมีเนี่ย
ไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
โอ้โดนตัดบิงว่ะ
หมายถึงว่าจะให้รออยู่สวิตช์ไปเลย
ตัวแถบตามผมละ
มาหายตัวอยู่
ผมจะบอกอยู่ผมก็ไอ้ผมบอกไปแล้วผมไม่มี
มันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่น
เล่นได้เล่นได้เล่นได้อีกพอมาดิ
มันสับผมแล้วเนี่ย
Ultimate Warrior.
ต้องทำเกมนี้ บี เค บี ดีป่ะวะ ดีอยู่
A gruesome twosome.
มันจะเล่นแต่ทีมเราก็
เออสวย
เล่นได้ไม่เล่น
กลางวะว่าไงวัยรุ่น มันเดินนี่เดินไลน์นี่ เฮ้ย กูเอามันตายไปว่าเบเฮเนี่ย นี่ก่อนอีนี่ก่อนอีหน้าเหลือง สวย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  ร้านได้ล้านเลยตอนผมอยู่อะ ยังผ่านมันไม่มี damage ตีในสะท้อนอะ
อันเขาเดินเข้าเลย
วาดปะไม่มีโอเค
อาจจะมีตรงนี้
เอ้ยไปไหนกันวะ ซีฟอยู่กลาง
นี่ไง
เฮ้ยเอาดิดิถึงปะ ผมไม่มีอยู่นะกระชากให้ ไป
Your building is taking damage.
แบงมีดบัฟมารัวๆเลยเพื่อนนี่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 ต่อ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  ถึงใครเอาเลย จับเบเฮไว้ ใครว้าปะ
สวิเวทสวิเวท
The Hellborn takes down a Legion tower.
แล้วกูชอบแบ็กมิดว่ะกูชอบบัฟมัน บัฟให้กูรัวๆเลยเพื่อน ไประวังนะเกฟก็บิง หายด้วยยังไม่โผล่เลย สวิตมาเห็นปะเห็นปะนี่ สับแล้วปะเจ๊
The Hellborn takes down a Legion tower.
สับแล้วสับแล้ว
อยู่ยี่สิบวิอะ ตายไปวะเนี่ยบัตรเนี่ย
ตายตายตายสวิตไม่มีอะไรเล่นอ่ะ
ให้ผมไม่มีอยู่ไง
จะเล่นก็เล่นเลย อ๋อ บี ที บี วะ
มันสาดเตี้ยมันสาดเตี้ย สะท้อนอยู่อะ โอ้โอ้เจ็บจังอะ เฮ้ยโอ้โหที่เดียวโอเค ได้อยู่มั้งเพื่อนไม่ข้างล่างมันเจ็บหลายตัวน่าจะกำลังกลับ แต่บัตรนี่สวิตมา เอ้ยเยี่ยม
เรามาเรามาเรามา
วาร์ปคีป
วิ่งไปวิ่งไป
โอ้ย
มันต้า
โอ้ยเหมียว
มันต้าแบนใช้ไปแล้วเหรอ
ยังพี่จะใช้เมื่อกี้แหละโดนเหมียวผลัก
<laughs> โดนแคนเซิลเนอ
คือเราจะสวนไอ้ที่เมื่อกี้กดแล้วก็วิ่ง
อ่าไอ้นั่นไอ้นั่นวัทยักษ์หาฟันนะ
พุ่งออก
กำลังไปกำลังไป มานี่มานี่เตี้ยมาบัฟมาบัฟมาบัฟเตี้ย เฮ้ยเอามันได้นะตันถึงมันเพื่อนตันไม่ต้องไฟเออ เครอเลยเคจะเพิ่งโผล่เครอเผื่อมันเข้าผม
เมื่อกี้นึกว่าแบบจะหันหน้าแบบหันหลังมาหน่อย
ศัตรูหายไป
<coughs> แล้วเขาจะผลักออก
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ต้องผลัก เมื่อกี้เมื่อกี้คือห้ามผลัก
พี่ต้องกดพี่เห็นแปลมีแมนต้าอยู่ไงเห็นแปลกักไว้อยู่ไง
โอเค
ใช่ผมคือผมกักไว้อยู่คือมันจะรอสวนเมื่อกี้ไง
เอาเดี๋ยวดิดึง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 มีเข้าไปดึง
มันจะแบ็กก็ดินี่ไง
Ultimate
โอ้โหแล้วเลือดมันขึ้นเต็ม
แล้วทำไมเคทอมไม่บินเข้าอ่ะ
บัตรเลือดมันเต็มอ่ะมันได้ใครไปไม่รู้จะได้อยู่ปะนะ บัตร บี เค บี ไปแล้ว อ๋อเจ๊ทีไปเจ๊จะคิวเองใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> หมายถึงว่า
ตัดต้นไม้มัน
อ๋อโอเคของต้นไม้โอเคโอเค บัฟบัฟหน่อยเพื่อนขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อยใส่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  เมื่อกี้มันใช้อะไรบ้างแบนสับบึ้ม
อันติไปเฮ
โอเค
ตลก
สาดเลือดแล้ว
ต่อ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 เม
มันมีคาฟ้านั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยคาฟ้า
โอ้ยอย่าดึงมา
ผมต้องดึงกันเลย งั้นเดี๋ยวมันจะจากเราไปนะเจ๊
ไม่ได้จากได้ไงวะ
เบเฮเบเฮดึงไว้ดึงไว้แล้ว เออตัดมันไว้ตัดมันไว้ตัดไว้ตัดไว้ อืมสวย
That's a genocide, folks!
เขาเกือบตายดึงมันมาสวิตเบตมันตีแรง
เฮ้ยแต่ถ้าเจ๊ตายแล้วมันตายก็คุ้มไง
ไม่อู้มันมันตายอยู่แล้วอู้มันปัดไปแล้ว
<laughs> เออถ้ามันตายคุ้มแต่เอาจริงไม่แค่ผมคิดว่าผมใช้หนึ่งไปแล้วเว้ยแล้วผมหันมามองเอาหนึ่งกูยังอยู่ นี่กูเป็นดาบหรือเป็นโล่นะโอเค นี่ดาบแล้ว ใช่ไหมวะ อันนี้โล่หรือดาบใครมองมองเห็นเป็นโล่หรือดาบ
โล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 
โอเค
เข้าปะทะตรงนี้
ตอนนี้เป็นดาบแล้วใช่ไหม
ใช่
มีแบ็คนะมีแบ็ค
คีบล่างเยอะจังวะ
สวยเพื่อนต้องงี้ดิวะบัฟให้รัวๆ
Regeneration.
ทวิมันม็อกวะเฮ้ยเบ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 
That's
พอแม่งเลยไอ้เฮียเลย
เอ้ยเข้าหลัง
Three kills already?
อุ้ยคูณ
โดนสัตว์เลือดโดนสัตว์เลือดไปหนึ่ง โอ้โดนเก็บ หลัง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 
ไม่ได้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  บาเรียให้ละ
The Hellborn takes down a Legion Tower.
โล่ปะวะตอนนี้กูโล่ใช่ไหม เกมทำวอล์กวะ
The Hellborn takes down a Legion Tower. A Legion Barracks, a Legion gets destroyed. Barracks gets destroyed.
มีอยู่นะเว้ย เอาไหมทำเป็นกลับแล้วเล่นไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เอาของได้ของได้ของได้เรามี <coughs> จุดและหมูเจ้า
That's four.
ก่อนเอาคองเอาคนก่อนตอนนี้
A freaking machine.
เฮ้ยมันสับแปน
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสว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 ย
รับให้อยู่รับให้อยู่รับให้อยู่
แปนโดนอะไรอะ
เรามาเรามาเรามา
สะท้อนอ่ะมันกดสองมาเมื่อกี้ เออสวยสวย เตี้ยกูเคาะคูณสี่สัส
แจ็คพอต
Your building is taking
ได้
เอาไว้งั้นไหมเดี๋ยวผมไปเก็บไว้ก่อน
damage. Kongor goes down.
มันคงไม่มาแย่งหรอกมั้งมันไม่มีบาท
เออไม่ได้กระดาฟ้าวะ
เอออัพตาฟ้าให้
ไอ้ไอ้แบงค์มีรองเท้า
ให้เจแปนดิ
ได้ได้ออกให้ได้
ให้พี่
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นของอยู่ไปแล้ว
คงเล่าแค่นี้ล่ะ ของเรา
เฮ้ยเคผมเป็นดาบหรือเป็นโล่
อันนี้อันนี้อันนี้ดาบ
อ่ะเป็นดาบอยู่แล้วอ่ะ
เราฝึกออกไปเทมเพื่อไปเล่น
เฮ้ยเพื่อนบอกแล้วเพื่อนบอกแล้ว
ตัวในบอล
นู่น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 
กลับมานี่ ดักก่อน
ถึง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 
กูมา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 
สวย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  damage แปดสิบหกแล้ว เฮ้ยกูมีของตีแปลไปพี่จริงไหม
Your building is taking damage. The Hellborn takes down a Legion Tower. A Legion Barracks gets destroyed. A Legion Barracks gets destroyed.
จริงๆตีบอลได้เลยแล้วเนี่ย
The Legion takes down a Hellborn Tower.
ยืนแทงตีให้
เห็ดหมู เขามีเห็ดหมู
It's a massacre.
ใครทำอะไรกันอยู่นู่น
The Hellborn takes down a Legion Tower. A Legion Barracks gets destroyed.
เฮ้ยบ้านมึงแหกกันแล้วเฮ้ยไปไล่เจ๊กู
A Legion Barracks gets destroyed.
หรือเจ๊ไปไล่มัน
มันมาไล่เรา
โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่น
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Your building is taking damage.
จี จี
กูนึกว่าเจ๋ง
That's a
อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Kane ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด
เรากดมาเต็มที่ได้แค่นี้เหรอวะ
subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้นะ Kane โอเมนนะ damage บวกเก้าสิบห้า เออฝากช่องนี้ด้วยทุกคนไปแล้ว bye ครับ